สวัสดีค่ะครูมิ้นศิริรัตน์สุขคำเมืองครูกศนตำบลแม่ปานนะคะ วันนี้ค่ะเรามาอยู่กันที่นี่นะคะล่องแพแม่ปานอำเภอลองจังหวัดแพร่ค่ะ แต่ว่าครูไม่ได้พามาเที่ยวนะคะ วันนี้เนี่ยมีการเปิดกลุ่มชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการทำผ้ามัดย้อมกันค่ะ เราจะมาดูวิธีการและขั้นตอนการทำผ้ามัดย้อมนะคะ ว่าเขาทำกันยังไง ถ้าพร้อมแล้วตามมาดูเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำผ้ามัดย้อมหม้อห้อมนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีผ้าฝ้าย ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายนะคะ แล้วก็มีไม้ อุปกรณ์เป็นไม้ไอศกรีม อ่า แล้วก็เป็นรูปแบบรูปหัวใจ แล้วก็ยางรัดของ แต่ในวันนี้เราจะทำ อ่า ลวดลายเป็น อ่า เป็นลายดอกพิกุลค่ะ อ่า ก่อนอื่นเราก็จะพับ พับครึ่ง แล้วก็พับอีกครึ่งหนึ่ง แต่ที่สำคัญนะคะ ผ้าจะต้องไป ไปชุบน้ำมาก่อน ถ้าเราไม่ชุบน้ำมันก็จะไม่เรียบนะคะ อ่า แล้วเราก็จะใช้ด้านที่ไม่มีริม ทับกัน อ่า แล้วตอนนี้เราจะทำลายดอกอยู่ประมาณห้าดอกนะคะ เราต้องมาร์กไว้ว่าหนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก วิธีการก็คือพับ เป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็พลิกกลับนะคะ อ่า แล้วก็เอาไม้หนีบไว้ประมาณความยาวประมาณหนึ่งนิ้ว อ่า แล้วเราก็จะรัด ที่ข้างนอกผ้าให้แน่นๆ อ่า นอกนั้นก็ทำเหมือนกันหมดเลยค่ะ อ่า อันนี้คือมัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปย้อมค่ะ ตอนนี้เรามัดเสร็จแล้วเราก็จะมาย้อมนะคะ หม้อห้อมนี่คือย้อมเย็นแค่เราจุ่มก็เอาขึ้นได้เลยนะคะ พอเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเราก็จะไปซักล้าง นำไปตากพอแห้งก็เอาไปใช้ได้เลยค่ะ
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการทำผ้ามัดย้อม ถ้าใครสนใจนะคะ เรื่องของผ้ามัดย้อม หรือว่าอยากจะทำผ้ามัดย้อมด้วยตัวเองเนี่ยก็สามารถไปทำได้ที่ศูนย์การเรียนรู้ของป้าเงี่ยม วิทยากรของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นที่อยู่ไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากจะท่องเที่ยวนะคะที่นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็คือล่องแพแม่ปานนั่นเองค่ะ มานั่งล่องแพชมธรรมชาติสวยๆกันได้ที่นี่นะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะครูมินนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ